สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำพะโล้นะครับ อันนี้คือวัตถุดิบของเรานะครับ หมูสามชั้นนะครับ อันนี้ก็ สามเกลอนะครับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ อันนี้ก็ไส้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีไข่ด้วย แล้วก็มีเครื่องพะโล้นะครับ มาสิเฮ็ดให้เบิ่งครับพี่น้อง เห็นแต่ไอเอศุภชัยเฮ็ดนะครับมันสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับพี่น้องแรกัจุดไฟนะครับ
สวัสดีคร บครัวอยู่ใน Channel วันนี้จะทำพะโล้สูตรคุณเอศุภชัยนะครับ
จุดไฟนะครับแล้วก็
อันดับแรกเราก็
น้ำมันใส่หน่อยหนึ่งนะครับ
ตั้งน้ำมันหน่อยนึงนะครับผม
แล้วก็เฮาสิ ผัดสามเกลอนะครับ อันนี้เราก็จะผัด
แล้วเราก็นำสามเกลอไปผัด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 
นี่ ผัดให้มัน
ผัดใส่น้ำมันร้อนๆนะครับผม
นี่พี่น้อง
อันนี้คือ เราตำไม่ละเอียดมากนะครับตำแบบหยาบๆหน่อยนิดนึง ครับ
ให้หอม ผัดให้มัน แล้วก็เอานี่ไปผัดผัดด้วย ผัดให้มันหอม เครื่องพะโล้นะครับ ต่อไปเราก็ ใส่ น้ำตาลปิ๊บ ผัดเคี่ยวให้มันหอมสักหน่อย ไฟแรงไป เราต้องเคี่ยวค่อยๆ ใส่หน่อยนึง เคี่ยว น้ำตาลปี๊บ ผ่อนไฟน้อยๆนะพี่น้อง ให้มันออกใหม่ๆน้อยนึง
ใส่น้ำตาลปี๊บลงแล้วก็ใส่เครื่อง
เร่งไฟหน่อยนึง
เทศนะครับ แล้วก็ผัด ให้มันออกไม่ไหม้หน่อยนิดนึง
เอาหมูสามชั้นลงไปผัด นี่ นี่ครับ หมูสามชั้นลงไปผัด
แล้วก็
หมูพะโล้ใส่ไปเลย
นำหมูสามชั้นของเราวันนี้นะครับ มาผัดใส่นะครับ ผัดจนมัน มีน้ำจนมันสุกนะครับ
หมูสามชั้น ลงไปผัดให้มันแห้งๆเปิดไฟแรงแล้ว เดือดแล้วพี่น้อง ใส่ซีอิ๊วดำ สีเริ่มมาแล้ว แล้วก็ไส้ใหญ่ลงไปผัด ใส่ซีอิ๊วหน่อย อืม เป็นไง เป็นไงพี่น้อง รส อืม กลิ่นออกมาแล้วครับ มันจะมีกลิ่นหวานแล้วก็มีกลิ่น อ่า พะโล้นะครับ ผัดอีกหน่อยนึง ให้น้ำมันออกก่อนนะครับ เราค่อยเติมน้ำ อืม ไข่ลงไปด้วยเอามาผัดด้วย ผัดผัดผัดไป ต่อไปเราก็จะปิดหม้อ หอม น้ำใส่ ใส่ ของผมสูตรผมจะใส่แค่นอพอนะครับใส่แค่นออย่างเดียวนะไม่ปรุงอะไรเพิ่มแล้วแล้วก็มีซอสหน่อยนึง ใส่นอสองก้อน ก็ นี่ซีอิ๊วเขียวใส่เข้าไปครับอ๋อ ผงนัวนิดนึง ซีอิ๊วดำหน่อยนึง เอาเคี่ยวไว้เนาะเคี่ยวไว้พวกเรียบแล้ว ชิมไป อร่อย ไม่ต้องปรุงอะไรเลยครับอร่อยเลย
หลังจากที่เฮ็ดแล้วนะพี่น้องนี่สีสันพี่น้อง อืม เบิ่งพี่น้องสีสัน อืมนี่ครับ ทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ละนี่ละ สูตรเอศุภชัยนะครับ เนี่ยกินกับน้ำพริกเนี่ยครับตำน้ำพริกกินน้ำ มาครับพี่น้องมากินน้ำกันครับอืม มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันครับ